สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.แต๋วเคยเล่าความฝันของเนียงไว้ ตอนที่เป็น อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ เนียงในฝันนะเนียงเอาข้าวไปให้แม่กินที่ ที่เรือนนะคะ เรือน เรือนเก่าเลขที่ หนึ่งห้าสอง นะคะ แล้วทีนี้แม่บอกว่า เนียงแม่อยากกินส้มตำ แม่อยากกินส้มตำเนียงทำส้มตำให้แม่กินด้วยนะ แล้วทีนี้เนียงก็ทำส้มตำให้กิน ให้แม่กินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นแม่ก็บอกว่าเนียงเนียงแม่เอาผ้าถุงมาให้เนียงนะ สามผืนนะ เนียงเอาไปนะ สามผืนเอาไปใช้นะ แต่หมอนไม่ต้องเอาไปนะเนียงนะ อ่า แม่ แม่ก็บอกอย่างนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จบความฝันนะคะ แล้วเราก็ เข้าใจความฝันตรงนั้นแหละ เราก็มาแปลความฝันกันนะคะ ตรงที่มีคำว่าส้มตำเนี่ย พอนึกถึงส้มตำแล้วเราก็จะนึกถึงแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ใช่ไหมคะ ร้องเพลง ส้มตำเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระเทพนะคะ แล้วทีนี้พอเราไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูนะคะ ก็จะทำให้รู้ว่ากรมสมเด็จพระเทพอะพระองค์ พระราชนิพนธ์เพลง อ่า เพลงส้มตำเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม พระองค์ก็เป็นเนื้อแต่งเนื้อร้องเองแล้วก็ทำนองเองนะคะ ส่วนเพลงอื่นๆนะพระองค์ให้ผู้ ผู้อื่นเป็น อ่า ทำนองนะคะ แต่อันเนี้ยพระองค์สะ พระองค์ทั้งสองอย่างคือทั้งเนื้อร้องทั้งทำนองนะคะ ความจริงพระองค์ก็คงจะอยากร้องเอง <laughs> พระองค์ร้องเพลงได้นะคะ พระองค์ร้องเพลงเก่งนะคะ แล้วทีนี้ตั้งพอดูปุ๊บ อ่า พระองค์พระราชนิพนธ์เพลงไว้ทั้งหมด สิบสอง เพลงนะคะ เพลงแรกที่พระราชนิพนธ์ไว้ก็คือพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ ไปลองไปเปิดฟังนะคะ แล้วทีนี้พอเรารู้ว่าเป็นน่าจะเป็นแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ เนื่องจากว่าเป็นพระราชนิพนธ์ส้มตำนะคะ พุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีลูกทุ่งนะคะ ก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ อ่า แล้ว แล้วทีนี้พอแม่บอกว่า แม่บอกว่าเนียง เนียง เอา เอาผ้าไปนะ เอาไปสามผืนนะ ไม่ต้องเอาหมอนไปนะ ก็หมายความว่าอย่างนี้ อ๋อ ตอนแรก พอตอนหลังดร.แต๋วก็เอาหรือว่า ดร.แต๋วคิดในใจว่าหรือว่าจะเป็นวันพืชมงคล เพราะว่า เพราะว่าดู ดูความและ ดูความแล้วว่าให้เอาผ้าไปสามผืนเนี่ย ก็หมายความว่าเหมือนแบบพระโคไง พระโคจะกินอะไรไง พระโคก็คือพระโคที่ อ่า ต้องทำพิธีพระราช อ่า จรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะ ก็คือวันพืชมงคลน่ะ อ่า ก็จะเกี่ยวกับผ้าสิ้นผ้าเกี่ยวกับผ้าสิ้น แต่ตอนเนี้ยพระโคตัวเนี้ยจะกินส้มตำนะคะ จะกินส้มตำ แล้วก็ เลือกผ้าสามผืน การเลือกผ้าสามผืนเนี่ยจะเกี่ยวกับ พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญก็คือเป็นการไถนานะคะ แล้วประจำเป็นประจำเลยนะคะว่าทุกวันที่สิบพฤษภาคมเนี่ยของทุกปีนะคะก็จะต้องเป็นวันพืชมงคลเป็นการล็อกกันแล้วความจริงฝันของท่านอาจารย์ยอดก็คือเกี่ยวกับการล็อกแหละก็คือเลขนี้เหมือนกันเลยนะคะล็อกไว้นะคะเพราะว่าเขาเขาล็อกไว้แล้วว่าวันที่สิบ พฤษภาคมของทุกปีจะต้องเป็นวันพืชมงคลนะคะและทีนี้พอพระโคกินส้มตำแล้วทีนี้ก็แม่แม่ก็คือพระแม่โพธิ์ศพไงพระแม่โพธิ์ศพก็คือข้าวเจ้าข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้าก็คือ แล้ว ทำไมถึงรู้ว่าจะต้องเป็นเกี่ยวกับวันพืชมงคลก็เป็นเพราะว่าพระโคเนี่ยพระโคคือพระสมณโคดมพระสมณโคดมเขาก็จะมีหน้าที่ดม เขาจะมีหน้าที่ดมว่าจะเอาดมเหล้าดมถั่วดมงาหรือว่าจะดมผ้านะคะอ่าเขาก็จะ คนที่จะทำหน้าที่เลือกผ้านะคะก็คือพญาแรกนานะคะจะทำหน้าที่เลือกผ้าสามผืนผ้าสามผืนก็เหมือนกับที่แม่ของ ของเนียงบอกว่าให้เอาผ้าไปสามผืนน่ะก็หมายความว่าพระสมณโคดมอ่ะก็จะมีหน้าที่ดมก็คือเหมือนเขาเป็นการเปรียบเปยเขาเป็นการอ่าเป็นปรัชญาที่ทำให้เราจะต้องแปลความอะค่ะแล้ว แล้วก็จะมีพวก เอ่อพวกเหล้าพวกข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรนะรวมพืชรวมพืชแล้วเนี่ยก็ประมาณสี่สิบอย่างนะคะถ้าพญาแรกนา พญาแรกนาเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่อ่าเลือกผ้านะคะถ้าไปเลือก ผ้ายาวที่สุดก็แสดงว่าทำทำนายว่าปีนั้นนะฝนน้อยถ้าเป็นผ้าสิ้นเป็นผ้าสั้นสุดเนี่ยทำนายว่าปีนั้นนะฝนมากแต่ถ้าปานกลางก็แบบว่าฝนก็พอประมาณนะคะ ความฝันของเนียงเนี่ยเป็นความฝันที่เป็นปริศนาแล้วถ้าเราไม่ได้รู้ระแคะระคายอย่างนั้นเราจะไปรู้ได้ยังไงเนาะอ่ามันจะ ฝันของเนียงอาจจะเกี่ยวกับอ่า พุทธชยันตีนะจะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาจะเกี่ยวกับพระสมณโคดมเขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์อ่าพระโพธิสัตว์นะคะเลขเลขหวยที่ออกในงวดหนึ่งเมษาที่ผ่านมานะคะเป็นเลขแปลกมากเลยนะคะเพราะว่าหวยออมสินก็เลขหกหนึ่งแปดนะคะแล้วก็ข้างล่างสามห้าหวยรัฐบาลก็เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดข้างล่างหนึ่งศูนย์อื้อหือถ้าเราเป็นคนที่มีความรู้เรื่องของตัวเลขนะคะเราก็จะมองออกเลยนะคะว่าเลข พวกนี้หมายความว่ายังไงอ่าเก้าเจ็ดก็คืออย่างนี้นะคะพระพุทธเจ้านะพระโพธิสัตว์นะคะพระโพธิสัตว์เนี่ยอ่าตอนที่ประสูติเนี่ยพระองค์เดินได้เจ็ดเก้านะคะ เดินได้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเลยเพราะว่าเป็นความมหัศจรรย์นะคะพอหลังจาก ที่พระองค์มีชีวิตอยู่ได้เจ็ดวันนะคะพระแม่ของพระองค์ก็คือพระนางสิริมหามายาเนี่ย พระนางสิริมหามายานะคะก็เสียชีวิต เสียชีวิตนะคะแล้วเลขหก เลขหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะก็คือเจ้าชายสิทธัตถะก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยพออายุสิบหกเนี่ยก็ทรง อภิเษกสมรสกับนางพระนางพิมพานะคะหรือพระนางยโสธรานะคะส่วนเลขสิบแปดนะคะเลขสิบแปดอ่าเลขสิบแปดตรงนี้นะคะก็คือว่าพระองค์ศึกษาศิลปศาสตร์อ่ะสิบแปดศาสตร์เลยนะคะครบสิบแปดมันมีสิบแปดศาสตร์พระองค์ศึกษาจนครบเรียบร้อยเลยนะคะแล้วเลขสิบนะคะเลขสิบก็คือพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านมีกำลังพระโพธิสัตว์เนี่ยหมายถึงหมายความว่าท่านผู้มีกำลังบำเพ็ญบารมีสิบอ่าก็คือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะ เมตตาอุเบกขาอ่านั่นคืออันนั้นคือบารมีสิบนะคะและทีนี้สามห้า สามห้ามาจากไหนสามห้าก็คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้อายุสามสิบห้าอ่านี่ก็คือจะเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับ ความฝันของเนียงเนี่ยเป็นความฝันที่เป็นปรัชญา มาดูมาดูจากตรงที่ผ้าถุงผ้าสิ้นที่ให้เอาไปแล้วอย่าเอาหมอนไปเนี่ยอืมหมอนก็คือสามสิบห้าหมอนก็คือห้าไงคะก็คือเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยไม่ต้องเอาไปเพราะว่าอันเนี้ยธนาคารออมสินเอาไปสามสิบห้าคือตรัสรู้นะคะแล้ว แล้วพระโคกินส้มตำนะคะ เพลงพระราชนิพนธ์ก็คือพศสองพันห้าร้อยสิบสามแต่กรมสมเด็จพระเทพเนี่ย พระราชนิพนธ์เพลงแรกก็คือสองพันห้าร้อยสิบนะคะอ่าแล้วพระพระแม่ก็คือพระโพ พระโพธิ์ศพอ่า พระแม่โพสพอ่ะก็คือข้าวข้าวเจ้านะคะอ่าแล้วทีนี้ ก็ฝันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะแต่เป็นความฝันที่ดีมากๆจะเป็นความฝันที่เกี่ยวกับปรัชญาแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดีอ่าดร.แต๋วไปล่วงรู้ความลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะความลับก็คือว่า ถ้าใครต้องการจะมีความรู้เนี่ยต้องไปศึกษาตรงนี้เลย เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เพราะว่าความฝันจะมาจากพระพุทธศาสนา จะเกี่ยวกับพุทธกาลพระพุทธกาลนะคะถ้าเรารู้จักพระพุทธศาสนานะเราก็จะ เข้าใจความฝันเลยนะคะวิชาวิชาที่นำมาใช้กับความฝันแปลความฝันตีความฝันก็คือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะท่านใดที่จะ เอาชนะกองสลากนะคะต้องไปศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ